สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ มื้อนี้ครับ โตเกียวลำซิ่งนะครับ ก็ไปที่อุดรครับ บ้านเกิดบอสบิ๊กครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟนะครับ บอสบิ๊กก็เพิ่มไฟอีก 2 ล้านครับพี่น้องนะครับ ป๊าด 2 ล้านบาทครับพี่น้องนะครับ เติมไฟ เติมเวทีนะครับ แสงสีเสียงเยอะแยะมากมายนะครับ เพื่อหยังติ เพื่อให้คนอุดรได้ภูมิใจนะครับ เพราะว่าเป็นบ้านเกิดของบอสบิ๊กเองครับทุกท่านครับ ลาวก็บอกว่าฉ่ำมากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลงไฟใหม่ที่อุดรนะครับพี่น้องนะครับ เวทีนี่ไฟระบบเลเซอร์นี่สุดยอดอีหลีครับพี่น้องนะครับ ไผบ่ทันได้เบิ่งเข้าไปเบิ่งได้เลยครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับ ลาวก็โพสต์แบบซี้นะครับพี่น้อง ลาวก็ฟาดนะครับ ฟาดเดือดนะครับพี่น้องนะครับ ลาวโมโหหยังก็บ่รู้จักครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวหนุ่มอ๋องอ่านให้ฟังเด้อนะครับ ทุกท่านก็คอยตีความหมายเอาครับว่าลาวเนี่ยว่าให้ผู้ใดครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดลาวก็โพสต์แบบซี้นะครับ บอกว่า ฉันมีน้อง ฉันก็อยากให้น้องเนี่ยมาซอยงานฉัน บ่แม่นให้ไปไร้สาระ ตะแลนแตนแต่ เหลียวเบิ่งกูแน่ พาเฮ็ดพาสร้าง จนสบายหมดทุกคนนะครับ สบายหมดทุกคนแล้ว เป็นมือเป็นเท้าให้แน่ งานกูหลายนะครับ ให้จ่มแหน่เถอะมื้อนี้ บ่แม่นไปหาแล่นเล่นเสยเตยเว้ย ซั่นพี่น้องนะครับ ก็คือว่ามีน้องเนี่ยก็อยากให้น้องมาซอยงานนะครับ ให้หยุดร้องเพลงแล้วนะครับ ก็คือให้มาซอยงานบอสบิ๊ก ให้มาบริหารจัดการซอยแน่นะครับ เพราะว่างานหลายนะครับ ทั้งขายของออนไลน์ ทั้งโตเกียวลำซิ่งนะครับ ทั้งติดต่อประสานงานเจ้าภาพเยอะแยะมากมายนะครับพี่น้องนะครับ ทั้งรับคิวงานพร้อมประมาณนี้ครับ ลาวก็อยากให้น้องเนี่ยมาซอยงานนะครับ บ่แม่นว่าเพิกเฉยประมาณนี้ครับทุกท่านครับ ลาวก็โพสต์แบบซี้นะครับ พอลาวโพสต์ไปนะครับ ก็มี FC เข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับ ลาวก็พิมพ์อีกรอบนึงนะครับ ในส่วนของบอสบิ๊กล่าสุด ลาวก็บอกว่าบ่นให้ได้ดีครับนะครับ ก็คือว่าที่จ่มที่บอกที่สอนเนี่ยก็คืออยากให้ได้ดีประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าให้กำลังใจพ่อบิ๊กนะครับ คนหนึ่งก็บอกว่าเคลียร์กันหลังบ้านดีกว่าครับบอสนะครับ เทคแคร์นะ ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้เด้อ อีกคนนึงก็บอกว่าใจเย็นๆพ่อไก่นะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าน้องน้ำตาลแน่นอน คอยคุยกันเอาเด้อน้องเจ้า ซั่นพี่น้องนะครับ <laughs> อีกคนนึงก็บอกว่า นั่น บอสลงศูนย์แล้วนะครับ ฟ้าวมาเด้อน้องน้ำตาล ซั่นพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ แต่ว่าบอสบิ๊กเนี่ยลาวบ่ได้เอ่ยชื่อนะครับว่าเป็นไผนะครับพี่น้อง พี่น้องก็ตีความหมายเอาเด้อนะครับ นั่นแหละครับ ในส่วนของงานเนี่ยหลายอีหลีครับพี่น้องนะครับ ในส่วนของโตเกียวมิวสิค ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ งานลาวเยอะมากครับ ทุกมื้อนี้ครับพี่น้องนะครับ ก็คืออยากให้ซอยกัน อยากให้เดินหน้าไปพร้อมกันประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ หนุ่มอ๋องก็เลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้บอสบิ๊กด้วยพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใด เรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆ เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบนึง คลิปนี้ลาไปก่อนครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ